สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ทิกเกอร์กอดคุณตาร่ำไห้ สิบเจ็ด ปีที่ผูกพัน ต้องส่งพี่โต๋เต๋กลับดาวแล้ว คนรักสัตว์ต่างเข้าใจหัวอกนี้เป็นอย่างดี เมื่อต้องสูญเสียพวกเขาไปตลอดกาลเช่นเดียวกับน้องทิกเกอร์อาชิระ ที่ล่าสุดต้องสูญเสียพี่โต๋เต๋สุนัขแสนรัก ดูแลกันเปรียบเสมือนคนในครอบครัวมาตลอด สิบเจ็ด ปี เรียกได้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของทิกเกอร์เลยก็ว่าได้ เพราะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก งานนี้ทำเอาน้องทิกเกอร์เสียใจจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ซึ่งนิโคเทริโอได้เผยภาพส่งพี่โต๋เต๋ครั้งสุดท้าย พร้อมข้อความสุดเศร้าว่า Rest in peace โตเต You are giving us your unconditional love for seventeen years. We miss you so much and always love you. โตเต สองพันสี่ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ